จะรู้ได้อย่างไรว่าเราเริ่มเป็นฝ้าแดดแล้วหรือไม่ ถ้าเป็นแล้วจะดูแลอย่างไร วันนี้นะคะมาในหัวข้อของฝ้าแดด หลายคนอาจจะเข้าใจว่าคำว่าแดดคือเกิดจากการที่เราไปตากแดดเท่านั้นจึงจะเกิดฝ้า อ่า ต้องบอกก่อนเลยว่าขยายคำว่าฝ้าแดด แน่นอนต้องเกี่ยวกับแดด เพราะว่าเราไปเจอแสงแดดแสง ยู วี กระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินมันเข้มขึ้น จึงเกิดฝ้า แต่อีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ ก็คือแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งหลายที่เราใช้ เช่น มือถือ โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต นะคะ ยิ่งช่วงนี้ใครเรียนออนไลน์ ใคร work from home เราจะต้องอยู่กับอุปกรณ์เหล่านี้จำนวนชั่วโมงแบบค่อนข้างจะเยอะมากๆ แปดถึงสิบ ชั่วโมงในบางคน บางคนเนี่ยจะต้องทำรายงานด้วย หรือว่าใช้สายตาใช้จอคอมเนี่ยจ้องจ้องจ้องทั้งวันเลย ก็มีสิทธิ์ทำให้เกิดฝ้าจากจุดนี้ได้ หลายคนไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันมีแสงสีฟ้า ซึ่งเรียกว่าเป็น ยู วี ชนิดหนึ่งค่ะ ส่งผลต่อฝ้าต่อเม็ดสีเมลานินเช่นกัน อ่าพอเรารู้แล้วว่าฝ้าเกิดจากทั้งแสงแดดด้วย ทั้งแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งหลายแล้ว ทีนี้เรามาสังเกตกันดูที่เป็นอยู่ สังเกตว่าเริ่มเป็นฝ้าหรือยัง คำว่าเริ่มเนี่ยคือมันเพิ่งมานะคะ อ่า เราต้องดูยังไง ดูที่ผิวเราค่ะ ฝ้ามันจะเกิดชนิดนี้เนี่ยที่ผิวหนังชั้นหนังกำพร้า ก็คือผิวชั้นบนสุดตรงนี้นี่เอง สีที่มีนะคะ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาล หรือว่าออกมาเป็นสีแดงแบบจางๆ ค่อยๆเป็นขึ้นมาแต่หลายคนมักเข้าใจผิด พอเห็นสีแดงๆ อาจจะคิดว่าหน้าเราร้อนไป หน้าเราไปโดนความร้อน หรือว่าเราไปตากแดดมาก ผิวไวต่อแสงหรือเปล่า หน้ามันเลยแดงๆ แต่สัญญาณตรงนี้ สีตรงนี้ที่บอกออกมาเนี่ย ต้องระวังแล้ว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของฝ้าแล้วค่ะ ที่เรียกว่าฝ้าแดด ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมาแล้ว เริ่มเป็นแล้ว สิ่งที่เราต้องดูแลต้องทำอย่างไรบ้าง แน่นอนข้อแรกเลยนะคะ กันแดดคุณขาดไม่ได้ หาเลยทันที กันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกขึ้นไปต้อง สาม บวกนะคะ เพราะว่าแสงที่คุณโดนเนี่ย ยุคนี้สมัยนี้ ยู วี แรงมากๆ เพราะว่าเราโดนทั้งสองทาง อย่างที่บอกโดนทั้งแสงแดดด้วย โดนทั้งแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ ไอ ที การที่ใช้ เอส พี เอฟ ต่ำอาจจะเอาไม่อยู่ค่ะ ก็ต้องเลือกแบบ ห้าสิบ และทีนี้ทำไมต้องมี พี เอ บวกบวก ก็จะได้กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้าด้วย ข้อนี้สำคัญนะคะ จะได้ครอบคลุม เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป การใช้ชีวิตเราอยู่ทั้งข้างนอกด้วย ออฟไลน์ ออนไลน์ ต้องบอกเลยว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ก็ต้องเหมาะสมกับสภาพนะ ในชีวิตประจำวันที่เราต้องอยู่กันแบบนี้กับอุปกรณ์ ไอ ที ด้วย อ่าทีนี้พอมันขึ้นมาแบบนี้คุณทากันแดดแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องหามาใช้ก็คือในเรื่องของการที่หาบำรุงค่ะมาลดเม็ดสีเมลานินแต่ต้องเน้นย้ำนะคะต้องปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกห้ามไปหาซื้อครีมแรงสารแรงหรือ whitening สารขาวใส อ่าครีมขาวใสต่างๆที่มีฤทธิ์รุนแรงเพราะว่าการกัดลอกแล้ว ทีนี้จะส่งผลอะไรผิวคุณจะลอกผิวคุณจะบางทีนี้ดังบางคนเนี่ยเกิดผิวไหม้ด้วยบางคนพอเกิดผิวบางปุ๊บยังโดน ยู วี อยู่การทากันแดดทาไม่ถึงด้วยฝ้าที่ขึ้นอยู่ลางๆจะกลายเป็นเข้มขึ้นและกลายเป็นฝ้าถาวรค่ะสิ่งนี้ต้องระวังมากๆมันน่ากลัวมากเพราะว่าในช่วงแรกคุณเริ่มเป็นต้องบอกเลยมันโชคดีมากๆเพราะว่าสามารถทำให้ฝ้านั้นจางลงถึงขั้นมองแทบไม่เห็นได้แต่ถ้ากลายเป็นฝ้าถาวรแล้วมันเข้มมากๆแล้ววิธีการรักษาหรือดูแลใช้เวลาแน่นอนกว่ามันจะจางลงอ่าทีนี้พอบำรุงที่คุณหามาเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนควรจะลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยนะคะในกลุ่มพวกอัลฟาอะบูตินก็ได้กลุ่มชะเอมเทศก็ได้พวกนี้จะตรงไปยับยั้งเอนไซม์ตัวที่กระตุ้นให้เกิดฝ้า ของพวกนี้คือจะค่อยเป็นค่อยไปแน่นอนมันจะไม่เร็วพุดปราดนะคะไม่ได้ส่งผลขาวใสหรือว่าฝ้าหลุดร่อนในสามวันเจ็ดวัน อะไรที่เร็วแล้วก็ส่งผลที่แรงมากๆต้องระวังเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ถ้าเกิดโดนสารแรงเข้าไปปุ๊บคุณฟื้นฟูผิวค่อนข้างจะยากเพราะเจอทั้งเรื่องของมลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการใช้ชีวิตอีกความเครียดที่มาถึงพวกนี้จะทำให้ฝ้ามันรักษายากลงค่ะค่ะในที่นี้เรารู้ละว่าต้องดูแลแบบนี้ก็พยายามนะคะดูแลเสริมกันไปทั้งบำรุงด้วยกันแดดด้วยผิวของเราฝ้าของเราที่มีที่เริ่มเป็นก็จะได้จางลงอย่างเห็นผลและปลอดภัยค่ะด้วยความปรารถนาดีจากเคที่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดดูแลฝ้าที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกคนที่เริ่มเป็นก็ใช้ได้คนที่ยังไม่เป็นต้องระวังตัวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยู่กันหน้าจอคอมอยากจะใช้ก็ใช้ได้คนที่เป็นฝ้าลึกฝ้าถาวรหรือว่าเป็นมานานแล้วอันนี้อยากจะหาสิ่งที่ตอบโจทย์เกดก็แนะนำเลยเช่นกันสามชิ้นสามขั้นตอนจากเคที่นะคะขั้นตอนแรกค่ะก็คือการที่เราทาบำรุงอย่างที่บอกว่าเราต้องไปลดเม็ดสีเมลานินก็ด้วยตัวนี้เลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากเคที่ที่มีสิบสารสกัดพรีเมียมช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่และแน่นอนตัวนี้นะคะไม่กัดลอกไม่มีสารแรงไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีไฮโดรควิโนนไม่มีสารประหลอดหรือตะกั่ว และมีอย.ปลอดภัยค่ะ วิธีการของเขาคือจะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวที่กระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานิน คือตรงไปที่ปัญหาเลยสาเหตุของมันเลย และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจะไปเติมน้ำให้ผิว เพราะว่าคนที่ดูแลเรื่องฝ้าเนี่ยหน้าแห้งไม่ได้ คุณหน้าแห้งกร้านเมื่อไหร่ฝ้ามันจะยิ่งเข้ม แต่ตัวนี้จะไปเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดอาการระคายเคืองจากการที่เราเนี่ยบางคนไปแพ้สารมา บางคนไปใช้ครีมแรงมา ตัวนี้จะลดอาการแสบแดง อาการออกแดดแล้วหน้าแดงนะคะ รวมไปถึงช่วยยกกระชับด้วย ทำให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงขึ้น ยกกระชับขึ้น ริ้วรอยลดลง กับเซรั่มขวดนี้จะใช้เช้าเย็นค่ะ อ่าแล้วก็ควบคู่กับการทาครีมกันแดดนะคะ ที่ขาดไม่ได้ เราจะแนะนำตัวนี้เป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง กับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ แนะนำนะคะ วิธีใช้ที่ถูกต้อง เช้าเลย ทาสองข้อนิ้วแบบนี้ และพยายามทาซ้ำระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ในเมื่อเราต้องอยู่หน้าจอคอมหรือว่าออกไปข้างนอก อันนี้จะได้ช่วยป้องกันผิวได้ตลอดวันค่ะ และชิ้นสุดท้ายการล้างหน้าที่ดีต้องมานะคะ และไม่แห้งตึงอย่างที่บอก ด้วยสบู่ตัวนี้เลยที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง กับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่มีสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าแบบปลอดภัยค่ะ กับ สาม ชิ้นนี้เซตนี้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกเคสค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ